แลงๆ นี่ขึ้นมายามตอนแลงภู เดินธุดงค์มาเล่น ขึ้นมาเล่นภู มื้อนี้พระอาจารย์ขึ้นมาเล่นภูกับปู่โอนเพิ่น กับเขาประธานเตอะ ประธานยิบ ขึ้นไปนอนถ้ำแถวเกาะเต่า พ่อใหญ่จ้ำก็มานำ ที่แรกว่าสิขึ้นมาวันที่อันนั้น พระอาจารย์บ่ว่าง วันที่ 9 พระอาจารย์สิไปบ้านบางไฮ เบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงภู นี่บรรยากาศเฮาขึ้นไปเกาะเต่า ตอนนี้เฮาพัก ตอนนี้เฮาพักพี่น้อง ปู่โอน เดินธุดงค์ว่ามื้อนี้ ฮะ จุดหมายเฮาไปฮอดไสมื้อนี้ ฮะ ว่าไงจ้ำ จุดหมายเฮาอยู่ดอนใดมื้อนี้ ก็แงน <laughs> เอายิ้มมาใส่ถุงยามให้เรา กำลังพักเมื่อย ขึ้นมาได้พักหนึ่ง ยังอีก เส้นทางเฮายังอีกประมาณ 2 โล เส้นทางเฮา เส้นทางเฮาออกอีก 2 โล ขึ้นมาก่อนเขา สารวัตรเลื่อน สารวัตรงาม สารวัตรเงินขึ้นมานำหลัง เพิ่นน่ะเป็นอันนั้น เพราะว่าเพิ่นไปธุระ มื้อนี้พระอาจารย์เลย ยามตอนแลงๆ เลยขึ้นมา ได้นอนเล่นภูจักหน่อย จักคืนหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวพาไป เพราะว่าของชำระเฮามันก็หลาย ของชำระเฮาหลาย เอาใส่ถุงยาม ใส่ถุงยาม
ปะได้เนาะ เว้นเร็วปะ
บรรยากาศ พักยกอีกจักหน่อย เพราะว่ามื้อนี้ก็มีปู่โอนเพิ่นเดินธุดงค์พาเพิ่นพักเมื่อยจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวถ้าติดตามเส้นทางไปเที่ยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บไปเป็นจุดเป็นจุดให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าของชำระของมันหลาย เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ เดินต่อ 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 หน้าผา เดี๋ยวไปคนละหน่วย โอ้ย จำย่างนำหลัง บรรยากาศ ไปเรื่อยๆ อีก 2 กิโลฮอดจุดหมายที่เฮาพัก โอ้ย หน้าผา เมื่อยคือกันนะ นานทีขึ้นมา ไม่ใช่ธรรมดา เหนื่อยจังเลย เหนื่อยก็สู้ เดินธุดงค์ มื้อนี้นอนภูเด้ นอนภูเขา นี่ปู่โอน <laughs> ไป ค่อยไป <laughs> ว้าย เอากูมาเตะมากันแล้วนั่นแหละ <laughs> เอามาบ่ไหวดอก <laughs> มาเตะ ขนาดเฮายังมีแข้งปั่น <laughs> มันสิได้ท่าเพิ่นพุ้นแหล้ว เขาเพิ่นมานำเฮา <laughs> ฮะ เอ๊ะ ก็ยามนี่แหละ แต่เฮามา เฮาบ่ได้ย่างสาวเดียวเด้ เฮาหากินขึ้นมานำเนาะ เออ เออ บ่ได้ค้างคืน หลายปีแล้ว อันจ๋ากันว่าสิมานอนภูค้างคืนนั่น บ่ได้มาจักเทื่อ <laughs> ปีนี้เลยจัดซะ <laughs> ฮะ บ่มีปัญหา มี เตรียมพร้อมแล้ว <laughs> เตรียมพร้อมหมดแล้ว ยังได้มาแล้วก็คักขนาด โอ้ บรรยากาศคัก โอ้ เดี๋ยวไปผมคักเนาะ เดี๋ยวไป
กลางคืนกลางอันนั้นก็มีแสงดาวเนี่ย
บรรยากาศดีเนาะ
ว่ากลางคืนคักกว่ากลางเว็นเด้
เงียบหนาวเลย โอ้ย ไป
กลางคืนนี่เหลียวเห็นนี่ ไฟสิลึกเอ้ยเนาะ
ว้าย
ไฟเห็นเบิดคู่บ้านนั่นแหละ
โอ้ เอาพักยกอีกจักยก ฮอดแล้ว แต่พักเก็บบรรยากาศ เป็นจั่งใด ความรู้สึก
เมื่อย
เมื่อย <laughs> เมื่อยจำเนี่ย ความรู้สึกเป็นจั่งใด
เมื่อย เมื่อย
เมื่อย
เมื่อย
<laughs> เมื่อยแอแลกันบ่
เมื่อยแหละ กินข้าวแซ่บโลด
<laughs> ซุมนั่นแหละสิขึ้นมานำหลังเฮา ตอนนี้กำลังเขาก็สิเตรียมแล้วล่ะ คิดว่า
บ่เชื่อข้อยเนาะ บ่คาดคำมา คำมาแล้ว โอ้ย ไปนี่หาขังออกหมดแล้ว บ่ไปที่ไหน
มันบ่ปองขาดดอก
เงินฮอดแล้ว เงินเราใช้หมดเลยเด้
ฮอดเบิด
พอเลื่อน
นี่เงิน
พอเลื่อน พอเลื่อนแน่ โอ้ เลี้ยวไปทางพุ้นเนาะ คักขนาดเลย
โอ้ย
ลานเลย
ยามเฮ็ดไข่เนาะ
เออ พักยกจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยว
โอ้ย แม่นเด้เฮ้ย
ฮะ เฮาก็มาฮอดดอนจุดพักเขาแล้ว เอาพักนี้ เอาถ้วยน่ะตวงตวงเบิ่ง เอาถ้วยเฮาตวงเบิ่ง สักสองถ้วย ซุมน้ำมาตะบ้านเขาก็สิถือมานำ เอาอันนั้นโลกก็ได้ ทางเทื่อกลางคืนมา นี่ มาขอบุญบารมีนำเพิ่นแล้ว มีพระอยู่สองรูปนี่ล่ะ อย่าตื่นอย่าท้วง สองรูปสององค์นี่ละมาเล่น
พักมาเซาหลักไหลเสียงรถเสียงเรืออยู่หน้าบ้านเนาะ
มาเดินธุดงค์มาเนาะ พ่อใหญ่จ้ำ เออ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งสายน้ำจักหน่อยเนาะ จังสิมาหาฟืนมาก่อไฟไว้ เพราะว่าซั่นกลางคืนเฮาหนาว เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวพี่น้อง ญาติโยม เฮามา เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งสายน้ำเฮา พอได้ไอ้นั่น เอาขึ้นมา เดินธุดงค์มาเล่น มาเล่นภูเล่นผา เปลี่ยนบรรยากาศ พาพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศ เบิ่งภูเล่นผา สายฮ่องน้ำ โอ้ย น้ำมีเพียบ น้ำ เป็นอ่าง ล้างหน้าล้างตาก็ได้น้ำ เป็นสายฮ่องห้วย บรรยากาศ แล้วพระอาจารย์ก็สิไปหาเอาฟืนก่อน เอาฟืนเต็มอยู่ ฟืนซุ่มพอได้ไปดัง ป่าอยู่ดง เอาขึ้นก่อน ครับ รับแรกต้องหาพื้นก่อไฟก่อน
นี่คือก่อนลม
เอาดอนได้เหรอ ฮะเยี่ยม ดอนได้สิ
นี่ก็ให้อย่างละ
ต่ำ เอาดอนนี่เนาะ เอานี่
บังได้จังไหม
บังต้นบกนี่
ผมว่าแฟนท่านปกป้องกัน
ฮะ
ส่วน มีบังเพิ่นบังไฟบังตรงไหนนั้น
เอาดอนเลย เอาดอนนี่เนาะมันบ่ล่มบังก้อนหินเนาะ โอ้พี่เด้อดอนเขาเจ้าดังสิ เห็นแล้ว เดี๋ยวไปหาพื้น พื้นหลายดอกขึ้นมานี่ บรรยากาศ
มาก็ได้
อากาศดีมากเลยอยู่บนภูเขาเนี่ยสุดยอดเลย
มัน
บรรยากาศ เดี๋ยวเข้าไปหาพื้นเบิ่ง หาพื้นไว้กัน จักหน่อย พื้นโดนนึงก็ได้ละ
มักได้นะป้าเรื่องเนี้ย
ได้แล้วนี่
โอ้ยนี่ ยามคนแก่ใจมาเฮ็ดนาอยู่นี่นั่น ทางเฮาบ่ทันได้ดำเราดับก้อนหมู่
ยิ้มยิ้มยิ้มเอาผ้ามานะยิ้ม
นี่แหละนาเพิ่นอยู่นี่เด้ นี่นา
ผ้ามาตัดจริงนี่เฮ้ย
พักบ้านเหรอ
เอาอียางมานี่ ยังบ่ได้อ้อม
เอาอย่าง น้ำบ่คาดเด้นี่ คันนี่เอางัวเอาควายให้ก็เราขุดเอา
ว่าได้อันเฮายางเฮาจังบ่ได้ยางอ้อมก้อนหิน
แม่นเราเอางัวเอาควายมาไถทูนะ
ตัดจริงนี่
เราได้ดำก้อนหมู่นาน
เพิ่นเอาผู้โอนเอาผ้ามาเพิ่นลืม <laughs> เพิ่นเอาผ้ามาเพิ่นลืม เออ แล้วไปเลาะ หาพื้นก่อนพี่น้อง เลาะหาพื้นก่อน พื้นมัน ปลานี่อยู่ดอกพื้น เลาะพื้นจังหน่อยก่อน ภูเขาดอกไม้ธรรมชาติ สวยงามมากเลย โอ้ย โอ้มันเป็นเหมือน เป็นห้องน้ำมาเลยเถอะ เป็นอ่างสายน้ำเลยนี่ห้วย สายห้วย สายห้วย สายห้วยสายห้วย
นี่เด้อ โอ้ยมันก็มาประจำอยู่ ผมไม่ได้นี่เฮือนได้ดอนเลี้ยงควายแถวนี้โอ้
คือโดนใหญ่บ่มีบ่ โดนใหญ่ๆมัน
เลี้ยงควายได้ดอนเลี้ยงควายผมนี่ บ่ไปทางเดินแล้วก็ปล่อยให้อยู่นี่แหละ แล้วเฮาเห็นหัวเห็นบ่งามจับเลย นั่นละ มาเลยบอกว่าไกลมาเลย เห็นมือชาวเมืองอย่างมาจับโตเหี่ยวน่ะ มันเฮกร้อนตายจะมึงอยู่ผ่าน
ดังไฟไว้ก่อน
พวกนั้นสิให้ปล่อยลาไปเลย ว่ามันแล้วตัวมันตายก็ลายตัวอีดอกอ่ะ
ก่อไฟไว้
มัว มัวหมดเฮ็ด มันจะตายอยู่นี่ มัวแต่เรื่องมันตกหัน
หน้าหนังกับใบไม้มันร่วงเลย
ตายกันแล้วไป
ไฟไว้
บ่นอนเนี่ยมีหาไรหมู่เลย หมู่พานแถวนี้มันสิ
ก่อไฟไว้ก่อน
ไล่นี่
แล้วก็
หนาวแล้ว
ไปหากินผักที่นี่เหรอ
นอนโต้ลม
ได้มามีแต่ผักที่นี่ก็ปูเลย ยังคนยำเลี้ยงกับผักที่นี่เลยนะ
นี่แล้วของมัน โอ้ลมนี่ ค่าน้ำทาง ค่าน้ำ ทาง โอ้ว่าน้ำที่แห้งหมดบอกแห้ง ว่าน้ำที่แห้งหมดเลย
โอ้ยมา
ว่าทันได้แห้งน้ำ
ก่อไฟไว้
ที่ไหนจะบ่แห้ง
เดือนห้าเพราะมันแห้งมันพลาดมันเครียดระโว
แว่น
มั่ง
นอนนี่ก็ได้ ก่อไฟมันจังอุ่น เดี๋ยวเราจะไปหาโดดใหญ่มา มากินไข่มันมา
ใส่ไปเที่ยว
มาแล้วเขาเด่น
มาเลยเด้
ที่ดังกำลังที่แท้มันระเบิด
หมดแล้วดอนเก่าเขาได้ ใส่ดอนเก่าเขา เอาก่อไฟแล้ว
เข้าสวรรค์
บรรยากาศ หนังไฟเลยเสร็จเรียบร้อย อ่ะสำหรับคลิปนี้เฮา มาอยู่ป่า ก็สิจบซับนี้ซะก่อนพี่น้องแล้วถ้าต่ออีก เดี๋ยวคำๆจังหน่อยพระอาจารย์ยังสิเก็บอีก คลิปนี้เพราะว่ามันยาวแล้ว เราเบิ่ง EP 2การอยู่ป่าเฮาคืนนี้ เราเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไปมักไปชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กันและกัน กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่พอกันใหม่คลิปหน้าเจริญพร เรียบร้อยวะ